สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเปียนุชเตรียมรัก
ดิฉันชื่อนิภาพรบุญเต็มค่ะ
ดิฉันชื่อนารีรัตน์จันแดงค่ะ
ดิฉันชื่ออัญชนวันเนค่ะ วันนี้พวกเราจะมาศึกษาเรื่องอนุรักษ์ท้องถิ่นค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐม
เรื่องพระศิลาขาวค่ะ
พระศิลาขาวเป็นพระพุทธรูปโบราณกว่าพันปี ยุคสมัยศิลปะทวารวดี ชาวบ้านได้ทำการขนอิฐจากวัดทุ่งพระเมรุ ซึ่งเป็นวัดร้าง แล้วนำมาบูรณะพระเจดีย์ เมื่อมีการเกมาลาของพระพุทธรูปโผล่พ้นยอดขึ้นมาจากเมืองชาวบ้าน เห็นเช่นนั้นจึงเป็นการทำลายและเป็นที่น่าอัศจรรย์ เมื่อมีพระเกมาลาของพระพุทธรูปโผล่ขึ้นมา เมื่อชาวบ้านเห็นเช่นนั้นจึงเป็นการทำลายจอมปลวกเมื่อทำลายแล้ว ก็พบกับพระพุทธรูปศิลาองค์นี้ เป็นองค์ที่สมบูรณ์ที่สุดในกระบวนสี่องค์ และเป็นพระพุทธรูปศิลาขาวที่อายุกว่าพันปีชุดสร้างไว้ ให้ถอดได้เป็นส่วนๆเมื่อมีความจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายของ สามารถถอดออกให้เคลื่อนย้ายจากสถานที่พบมายังวัดพระปฐมเจดีย์ค่ะ
พระ Buddha นรเชษฐ์ or พระศิลาขาว is a Buddha image that is more than a thousand year old in the Dvaravati art era. This Buddha statue is in the stupa at วัดทุ่งพระเมรุ During the reign of King Rama IV and from วัดทุ่งพระเมรุ which was an abandoned temple then brought to restore พระปฐมเจดีย์สตูปาวัดทุ่งพระเมรุ During the reign of King Rama IV and from วัดทุ่งพระเมรุ which was an abandoned temple then brought to restore พระปฐมเจดีย์สตูปา while moving a large termite mound was discovered of the Buddha image emerged from the top complete of the four Buddha image That is more than 1,000 years old. It was dismantled in two sections when it is necessary to move. It can be removed, hand moved from พระปฐมเจดีย์ Temple.
Standing Buddha image. This Buddha image was in Nakhon Pathom Province. The head is facing the Dvaravati period around the 13 and 15. Buddha แปลว่าอะไรวะ Standing upright and showing the posture of Visa of Visakha with broad head.
จินเตียนหวอไหลเต้าพระปฐมเจดีย์ เจียงชูพระศิลาเขา พระศิลาเขาเตอกูซือ พระศิลาเขาชื่ออีจั่วโอจืออีเซียนตั๋วเหนียนอี้ซือเตอกูเหล่าฝอเสียงควานตู้ อีไปซือซือปา อิงชืนฟาหมิงตี๋ เตี้ยนฝูถงฝอถา อุโบสถตีจัวเสียงเตี๋ยวพระศิลาเขาเตอจ้งอ้าวซิ่งตี้จั่วเจียนอูทุ่งพระเมรุ